โหนักกีฬาพาหุง
ไม่
นี่เป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดา
อันนี้มันเป็นเราต้อง อย่าไปพูดอย่างนั้นนะครับเราเจตนาดีเนี่ย เมื่อวิกฤตสถานการณ์ตอนนั้น
ยังไม่ทันจะเข้าโกเลยจะร้องทำไมเนี่ย
เนี่ยเราเห็นอยู่ว่ามันเป็นวิกฤตของบ้านเมืองนะครับแล้ววันนี้ถามว่ามีใครกล้าที่จะมาทำ
เขาปิดให้บริการแล้วแล็ปท็อปอ่ะมานี่
เรียบร้อยไหม เอง ครับปัญหาเราต้องการเอาคนกลางมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองเกิดความสงบและก็ปรองดองนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญวันนี้ฉะนั้นผมเองที่เข้ามาทำเนี่ยถามว่ามีความสุขเหรอ
<laughs>
นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญถามว่าผมอยากได้อะไรไหมไม่ต้องการได้อะไรนะครับแต่ต้องการเห็นบ้านเมืองเท่านั้นเองที่มีความสงบและก็มีความรักกันอันนี้เป็นจุดสำคัญมีเท่านี้
หัวโตหันหน้ามานี่สิ
ทุกอย่างที่อยู่แล้ว
โอ้ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีเท่านั้นมันมากกว่าที่จะ
ทำอะไรเนี่ย
รับจ็อบใดๆ แต่บ้านเมืองสำคัญกว่า นะครับ
จะปีนไปไหน
สำหรับร่างพรบปรองดองของพรรคเพื่อไทยกับของพลเอกสนธิจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันในประเด็นของการนิรโทษกรรม
ไปไหนเนี่ย
โดยฉบับของพลเอกสนธิระบุว่าจะเว้นบุคคลที่ต้องคดีก่อการร้ายและคดีความผิดต่อชีวิตที่เกิดขึ้นในการชุมนุมทางการเมืองระหว่างวันที่
<laughs> จะมาหาแม่เหรอ มามา
15 กันยายน 2548 ถึง
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
10 พฤษภาคม 2553 ขณะที่ของฉบับเพื่อไทยมีสาระสำคัญคือให้ดำเนินคดีกับผู้สลายการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงเมื่อปี
ไอ้อ้วนเลยอ่ะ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  โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
2553 แต่ทั้งนี้ต้องอยู่
เอาเอา